โอ้สวยจังเลย ท้ายอยู่ในกรอบนะลูกนะ อือหือ นั้นตัวอะไรลูก
นู
นกฮูกเหรอลูก
ตาโต
นกฮูกตาโตลูก โอ้โห อืม
เอเจ็บย้อย
อ่าทาปลาลูกปลาสีอะไรลูกปลา
มาดียะ มาดีโยโยแมนมาดีโยโยแมน
อืมทาสี
มาไปดีโยโยแมน
อืม
มาดีโยโยแมน
ปลาสีส้มลูกสีส้มลูก
ตีต้ม
ครับลูก
ตาตีต้ม
ครับปลาสีส้มครับ
มาตีต้ม
อ่า ทาเลยลูก สีอะไรทาเลยลูก
ตีโยโยแมนไง
สีไอรอนแมนไง อ่า ทาเลยลูก ทาอยู่ในกรอบนะครับ อ่า เบาๆ ช้าๆลูก ช้าๆ ทาอยู่ในกรอบลูก ทาอยู่ในกรอบ ทาอยู่ในกรอบ ได้สวยๆเนาะ อ่า ค่อยๆทาลูก ค่อยๆทา อ่า พอ ทาตัวใหม่ลูก อืม สวยแล้วลูก ทาตัวใหม่สิ โอ้ สวยจังเลยน่ะ อืม ทาอยู่ในกรอบนะ
เล่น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 